คนไปโฉนดแล้วหรือยัง
เดี๋ยวผมส่งไปให้
ยางพี่
คุณนอนคิดว่าเป็นที่
สวนยางนะครับสวนยาง สวนยางนะครับอยู่ตำบลนาตาขวัญนะครับ เข้าจากถนน ถนนคอนกรีตนะครับเข้ามานะครับอันนี้จะเป็นทางทางเข้านะครับเป็นทางสาธารณะ นะครับ แปลงแรกนี่ยังไม่ใช่นะครับแปลงแรกนี่ยังไม่ใช่นะครับ ขออนุญาตเดินไวนิดนึงนะครับ พอดียุงค่อนข้างเยอะในสวนยาง <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเริ่ม แปลงที่จะขายนะครับ สองไร่นะครับสองไร่สามงานนะครับ ก็คือเริ่มจากหลักนี้นะครับ หลักนี้เลย เริ่มจากหลักนี้นะครับ แล้วก็ตามเชือกนี้ไปเลยครับตามเชือกนี้ไปนู่นนะไปติดกับแปลงโน้นเลยครับผม นะฮะติดกับแปลงโน้นเลยแล้วก็ลึกลงไปนี่นะครับ ลึกลงไปนี่นะครับอันนี้อยู่ฝั่งซ้ายนะครับที่จะขายอยู่ฝั่งซ้ายนะครับต้นสวนยางสวนนี้นะครับ นะครับสวนนี้ก็ขายนะครับ เจ้าของ ไม่มีเวลาดูแลครับ มีเวลาดูแลเลยเปิดราคามาอยู่ที่ แปลงละสามล้านนะครับ สามล้านเนาะอยู่นาตะขวัญนะครับ ต้นยางก็ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ กรีดอะโหใหญ่มากนะครับใหญ่มาก ยางสวยนะครับเรามองไปนะครับตรงถนน ที่รถผมจอดนะครับ จากพื้นที่รถผมจอดเข้ามานะครับจะเป็นแปลง แปลงที่เขาจะขายนะครับ แปลงจะขาย อ่า ทีนี้นะครับมันจะมีเพิ่มเติมมาอีกก็คือของพี่เขาเขาก็จะขายเหมือนกันนะครับ ก็คือของเขาถึงตรงนี้นะครับถึงหลักนี้ นะฮะถึงหลักนี้เลยของเขาถึงหลักนี้ ถึงหลักนี้นะครับ ในที่พี่เขาถึงนี่นะครับที่จะขายแปลงแรกนะครับ แปลงที่สองนะครับแปลงที่สองคือแปลงนี้นะครับจากหลักเมื่อกี้นะครับจากหลักนี้ไป โน่นเลยฮะไปอีกหลักนู้นนะครับนี่อีกแปลงหนึ่ง นะครับเขาเปิดราคามาเท่ากันนะครับพี่กับน้อง นะครับแต่เขาขอร้องว่าถ้าซื้อก็ซื้อแปลงแรกก่อนนะครับแปลงที่สองค่อย ค่อยซื้อที่หลังก็ได้เขาว่าแต่แปลงแรกเขาต้องขายก่อนนะครับ นู่นเลยฮะหลักนี่ต้นยางของเขาเหมือนกันต้นยางรุ่นเดียวกัน นะครับไปอยู่กรุงเทพ เจ้าของอยู่กรุงเทพไม่มีเวลาดูแลครับ คนตัดยางก็ตัดให้บ้างไม่ให้บ้าง เปิดปัญหาแบบนี้นะครับสวนยาง โอ้โหใหญ่ใหญ่มากเลยครับ นะครับใหญ่มากต้นยางเขาใหญ่มากนะครับ ดู ต้นใหญ่มากครับผม นี่ฮะ ถึงหลักนี้เลยนะครับ ถึงหลักนี้นะครับแล้วก็ตรงไปโน่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นสองแปลง นะครับสองแปลงนะครับสองแปลงก็ แปลงละสองไร่สามงานนิดๆนะครับ ราคาก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ นะที่ผมแจ้งไปเลยก็คือ สามล้านนะครับพร้อมโอนนะครับพร้อมโอนเลยสามล้าน นะครับต้องการขายไว้ให้แปลงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในแปลงหน่อย เป็นพี่น้องกันครับเป็นที่มรดก แบ่งให้ลูกๆเสร็จแล้วลูกๆไม่มีเวลาดูแลครับ ไปทำมาหากินทำธุรกิจที่ ต่างจังหวัด นะครับ ไปอยู่สมุทรสาครนะครับเลยไม่มีเวลาดูแล อันนี้ก็จะเป็น ผมเดินดูแปลงข้างในเลยนะครับ ดูข้างใน สวนเลย สวยๆโอ้ ยางสวยมาก ที่ราคานี้โซนนี้นะครับ พอ นะครับจับต้องได้อยู่ครับ น่า ซื้อไว้ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรก็ยัง ก็ยังไม่ขาดทุนนะฮะ ที่ห้าไร่ เลือกเป็นแปลงๆเอาก็ได้ครับไฟมีครับผมไฟ ไฟในสวนมีนะครับ ไฟในสวนมีครบ มีเสาไฟเข้ามาเห็นไหมมีเสาไฟเข้ามานะครับ จะมีขนำคนตัดยางอยู่ แต่ตอนนี้เขาลื้อไปแล้ว คนตัดยางหาย ตัดยางไม่เคยได้ตังค์เจ้าของบอก ก็เลยขายเลยโมโหเขาว่างี้โอ้โห เออ นะ อาชีพสวนยางก็แบบนี้ครับ อันนี้จะเป็นแนวเขตครับผมหลัก ผมพาดูหลักเขตนะครับ นี่ นี่หลักอยู่นี่เลย นะครับหลักนี้เลย นะครับโอ้ยยุงเยอะ นะครับก็จะไปนี่เลยครับ ช่องนี้เลย นะครับ อาจจะไว้นิดนึงนะครับใช้โทรศัพท์ถ่าย นะครับ อาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ต้องขออภัยนะครับพี่ๆนายทุนนะครับที่เข้ามาดูแล้วภาพสั่นๆไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่ก็ ในหน้าบ้านนอกนะครับในหน้าบ้านๆทำงานแบบตรงไปตรงมา ไม่มีหมกเม็ดครับผม เจ้าของอยากจะขายจริงๆแปลงนี้ให้ให้ผมมา ทำการตลาดให้นะครับ ก็พี่ๆนายทุนท่านใดสนใจก็ รีบๆเลยครับด่วนๆเลยแปลงนี้ โอเคขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะพยายามหาที่สวยๆมาให้มาลงให้ดู นะครับสวัสดีครับ